พี่นกคนสวยนะครับ ก็เป็นผู้จัดการที่น่ารักมากนะครับ โฆษณาให้เขาหน่อย <laughs> เพราะว่าเราเราไปทำคลิปบ่อยแล้วนะฮะ จริงๆก็ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรหรอกนะครับ แต่ว่าผมก็ได้ทำเนาะอ่าได้ดูรถรุ่นใหม่ๆ ได้ ใกล้ชิดกับรถรุ่นใหม่ๆ ได้ทดลองขี่เนาะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ มันก็ทำให้เราแบบ มันความชอบเนาะไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะเออเราชอบแต่ว่ากำลังทรัพย์เราอาจจะมีไม่เยอะ เราคงไม่สามารถซื้อรถทุกคันที่เราต้องการได้นะ เราทำได้ดีสุดก็คืออยู่ใกล้ๆมันนี่แหละนะฮะโดยการได้รีวิวได้รูปได้คำนั่นแหละ <laughs> สวัสดีครับในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาขี่รถเล่นนะครับรถที่ผมจะพาไปขี่เล่นก็คือ นี่ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับนี่เห็นไหม อ่าหลังจากที่ผมได้ ซื้อเข้ามาเนาะสักพักหนึ่งแล้วล่ะแล้วก็ได้ทำการเก็บรายละเอียดเนาะไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนต่างๆนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปทดลองขี่นะครับ feeling การขับขี่จะเป็นยังไงนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันยังใช้งานได้ดีอยู่ไหมนะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมรถรุ่นนี้จึงเป็นที่นิยมของ พนักงานเก็บเงินรายวันหรือว่าพนักงานที่จำเป็นต้องขี่รถทั้งวันเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมพาไปหาคำตอบกันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะขี่คันนี้แหละนะฮะเอาไปทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะเดี๋ยวจะเอาข้ามไปอีกอำเภอหนึ่งนะครับวันนี้ผมคิดว่าผมจะไปที่ศูนย์ Honda ชาญยนต์สว่างแดนดินเนาะ ก็ระยะทางห่างจากบ้านผมน่าจะประมาณห้าสิบกิโลนะครับก็เดี๋ยว เราไปย้อนอดีตกันนะครับ นี่ นี่ตอนนี้ก็ ออกมาถึง ทางแยกขึ้นถนนสี่เลนนะครับ เราจะได้ลองอใช้ความเร็วขึ้นมาบ้างนะฮะเมื่อกี้ขับมาไม่ได้ขับเร็วมากนะครับขับ แปดสิบนะฮะเก้าสิบนะครับ ก็โดยส่วนตัวผมก็เป็นคนที่ขี่รถไม่เร็วอยู่แล้วนะฮะ พอมาจับคันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ขี่คันไหนๆก็ขี่ร้อยเดียวนะครับ ขี่ ซี บี ห้าร้อยก็ขี่ร้อยเดียวนะฮะ เออก็ประมาณนี้นะครับ โอเคพอเรามาขึ้นถนนสี่เลนเราก็ได้มีโอกาสซัดนะครับ เนี่ยผมชอบ feel ในการลากรอบนะครับนี่ มันก็ไหลมาแบบ นี่นะครับท่านผู้ชม อ่าแป๊บเดียวนะฮะเก้าสิบร้อยแล้วนะครับ นี่แหละผมจับครั้งแรกเนาะผมไม่ได้ไม่ได้จับ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ มานานนะฮะหลายปีแล้วนะครับอ่าผมมาออก X-Max ก็ได้ปีหนึ่งเนาะก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ ซี อาร์ เอฟ ซี อาร์ เอฟ ก็เป็นรถที่แรงต้นดีนะครับรถดึงดีมากนะฮะพอมาใช้ CBR เนี่ยมันเป็นรถรอบสูงนะครับเนี่ยอย่างนี้ผมถอนเกียร์ลากขึ้นไปเห็นไหมรอบเครื่องว่าจะขึ้นได้ช้าก็จริงนะครับแต่ว่ามันไปได้เรื่อยๆของมันนะฮะเขาเรียกว่ามันท้ายลึกเนาะอ่าท้ายลึกเนี่ยเอ้ยอะไรวะนี่รถคว่ำหรือเปล่าเนี่ยโหรถอ้อยคว่ำมีใครเป็นไรไหมเนาะนึกเขาเก็บกู้ไปหรือยังอะตกใจ <laughs> ตกใจน่าจะเหตุเกิดก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งแล้วแหละนะครับก็นี่ฮะผมชอบอยู่นะอ่ามันทำให้เรารำลึกถึงวันวานนะครับเมื่อก่อนผมยังงงอยู่ตัวผมเองผมขี่เท่าไหร่นะร้อยยี่สิบร้อยสามสิบขี่แบบมอพีเนาะอ่าเราไม่พอมือเราก็ต้องการขยับซีซีขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่วันที่ผมออก CBR หนึ่งร้อยห้าสิบคันนั้นก็น่าจะครบสิบปีพอดีนะครับที่ที่ผมซื้อเนาะแล้วก็แล้วก็ขายแต่ว่าขายไปเนี่ยขายไปเมื่อประมาณสี่ สี่ปีที่แล้วนะฮะขาย CBR ไปแล้วก็ไปออก ซี อาร์ เอฟ ถ้าถ้า ซี อาร์ เอฟ ยังอยู่ก็หมดงวดแล้วนะฮะแต่ว่าผมก็ปล่อย ซี อาร์ เอฟ ออกไปก่อนนะครับแล้วก็มาต่อ X-Max นะฮะก็ขี่สนุกอยู่นะท่านผู้ชมดูสิขับร้อยขับอะไรก็ประมาณนี้แหละเนาะเราใช้งานเนาะนี่ท่านผู้ชมรถสิบปีนะครับสามารถขี่ร้อยสามสิบได้สบายๆนะฮะ <laughs> เออแต่ปกติผมก็จะขี่ยืนพื้นประมาณนี้แหละนะฮะเก้าสิบร้อยหนึ่งนะครับแล้วอีกสักพักจะถึงไฟแดงเดี๋ยวผมจะออกตัวจากไฟแดงให้ดูเนาะว่าอัตราเร่งมันเป็นอะไรยังไงนะครับไปแล้วครับท่านผู้ชมเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ อ๋อยังสนุกอยู่ครับท่านผู้ชมนี่ ก็ขี่ประมาณเนี้ยขึ้นถนนใหญ่ก็ขี่สักร้อยหนึ่งนะฮะกำลังดีเนาะ รอบเครื่องก็จะอยู่ประมาณสักเจ็ดพันรอบนะฮะ อ่า เจ็ดพันรอบก็โอเคเนาะแต่รถคันนี้มันจะไม่มี เอ บี เอส นะครับ ไม่มี เอ บี เอส เวลาเราเบรกก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวครับเวลาจากแซงเนาะ ก็ไปเลยเนี่ยเกียร์หกนะครับที่เกียร์หก มันก็ไปได้อยู่นะ อ่าไปได้แบบ เรียบๆลื่นๆนะครับ โอ้โหรถบรรทุก รถบรรทุกสูง นี่ครับ ตรงนี้ถนนกว้างเราสามารถแซงซ้ายได้นะฮะ นี่ แรงเหลือๆครับ ขี่ความเร็วเก้าสิบร้อยนะฮะสบายๆเนาะ เออ ก็จริงๆแล้วถ้าเราใช้รถมาหลายแบบนะครับเราก็จะรู้ว่ารถแต่ละรุ่นมันก็จะมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันออกไปนะครับ รถ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้นะครับผมมองว่าข้อดีของเขาเลยก็คือ น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ประหยัดมากนะครับเนี่ยตั้งแต่ผมเอารถคันนี้มาน่ะผมเติมไปสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ เหลืออยู่ขีดหนึ่งนะครับผมขี่น่าจะหลายร้อยกิโลแล้วแหละนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ขี่ไกลเนาะวันนี้เป็นวันแรกที่เราที่ผมเดินทางไกลนะครับ การเดินทางก็อันนี้แฮนด์เดิมเนาะก็มีความรู้สึกว่าค่อนข้างจะก้มอยู่นะฮะ แต่ก็ไม่ถึงกับก้มมากเนาะมันเป็น sport touring อยู่นะครับไม่ได้ก้มจ๋าเหมือนรถพวก gsx หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือว่าพวก จี พี เอ็กซ์ เอ่ออะไรนะสองร้อย จี อาร์ นะ Demon สองร้อย จี อาร์ เนาะอ่าอันนี้ก็ไม่ก้มมากนะครับเมื่อวานนะฮะผมไปถ่ายงานที่ Kawasaki พี เจ Motor นะฮะผมได้ไปลองขี่ ZX6R ตัวปี สองพันสิบแปด เนาะก่อนจะเป็นโฉมปัจจุบันนะครับ ขอบอกเลยว่าก้มมากนะครับแฮนด์เขาอยู่เนี่ย <laughs> อยู่เกือบเข่าเลยนะครับ พอมาจับคันนี้ดูโอ้โหดู สบายกว่ากันเยอะนะฮะ <laughs> สบายกว่ากันเยอะเนาะ แต่ก็ไม่ว่าหรอกเนาะ sport replica เนาะมันก็ต้องเป็นทรงแบบนั้นแหละนะฮะมันจะต้องก้มๆนะครับหมอบๆนิดนึงเนาะส่วน CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะเป็น sport touring นะฮะ เน้นใช้งานนะครับนะ เน้นใช้งานประจำวันนะครับ ทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของ ใช้งานประจำวันเนาะแน่นอนนะครับรถ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นนี้นะครับเป็นรถยอดนิยมของบรรดาพี่ๆเก็บเงินรายวันนะครับ จริงๆนะเราก็จะเห็นเนาะพี่ๆเก็บเงินรายวันที่ซ้อนสองกันแล้วก็ จะขี่รถรุ่นนี้แหละนะฮะด้วยความรวดเร็วนะครับผมงงอยู่นะคือเราก็รู้อยู่แล้วนะรถคันนี้มันถ้าซ้อนสองก็ถ้ารถเดิมนะฮะ มันจะวิ่งได้อยู่แล้วเราสักร้อยร้อยยี่สิบนะครับประมาณนี้ได้อยู่เนาะ พี่ๆเขาก็จะแช่ยาวๆกันอย่างนั้นนะอย่างตอนแรกเลยที่ผมอยากได้ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ ตอนนั้นผมใช้รถยนต์เนาะขับรถจากบ้านนะฮะ บนถนนสี่เลนแบบนี้แหละเราก็จะเห็นพี่ๆเขาขี่ซ้อนสองกัน แล้วเขาก็จะน่าจะบิดหมดหมอกแล้วแหละเขาก็จะแซงรถเราไปไม่ได้แซงขาดเยอะแยะมากมายก็ขี่รถไปไหลๆไปเรื่อยๆแต่ว่า เผลอแป๊บเดียวนู่นอยู่ห่างผมออกไปประมาณห้าร้อยเมตรได้นะฮะ ซึ่งผมก็สงสัยอยู่ว่าเออรถมันความสามารถมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอก็เลย เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมอยากซื้อมาขี่นะครับต่อมาแล้วก็ได้เรียนรู้กับรถรุ่นอื่นๆเนาะและปัจจุบันนะฮะมาเจอคันนี้นะฮะราคาซื้อมือสองไม่ถึง สามหมื่น ผมก็เลยตัดสินใจซื้อมานะฮะแต่ว่าถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ อยากรับไปดูแลต่อก็ ค่อยมาตกลงกันอีกทีนึงเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวขอทำคลิปให้หายคิดถึงซะก่อนนะครับ มันเป็นรถที่ มีความแรงพอตัวนะครับไม่ได้แรงมากแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับ มีความจุถังน้ำมันใหญ่ถึงสามลิตรนะครับมีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงน่าจะประมาณสักสามสิบห้ากิโลลิตรนะครับ มันประหยัดมากนะครับถังน้ำมันใหญ่ยางก็เป็นยางใหญ่ไม่ว่าจะขี่คนเดียวหรือซ้อนสองก็ขี่ได้สบายๆนะฮะส่วนเรื่องอะไหล่ไม่ต้องพูดถึงนะครับได้ชื่อว่าได้ชื่อว่า CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยโอ้โห อะไรเกลื่อนนะครับรวมถึงรอบล่าสุดที่ผมได้ทำการเปลี่ยนลูกปืนคอรถนะฮะผมก็ใช้อะไหล่จากโซนิกนะครับหรือแม้แต่ไอตัวมือคลัตช์ มือเบรกนะฮะล่าสุดผมก็ซื้อของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ มาใส่นะครับปลอกแฮนด์พวกนี้นะครับเนี่ยผมเอาของ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามาใส่เนี่ย ประกับคันเร่งเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยเอาของหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามาใส่ได้พอดีเลยนะครับหรือแม้แต่พักเท้าพักเท้าคนขับนะครับผมใช้ของโนวาดัตนะ เออมันแชร์อะไรกันได้นะครับเออมันเป็นข้อดีมากๆของ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ มันมีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากๆนะฮะซึ่งก็ไม่แปลกนะครับที่ อ่าพี่ๆบริษัทต่างๆรวมถึงพี่ๆรายวันหรือแม้แต่น้องๆนักเรียนนักศึกษาที่เพิ่งเริ่มอยากขยับมาเป็นรถสปอร์ตใหม่ๆจะจะนิยมใช้รถรุ่นนี้กันนะฮะ ปัจจุบันนี้มันก็มี Gen สามและ Gen สี่ มาแล้วนะฮะ Gen สามอาจจะเงียบๆหน่อยส่วน Gen สี่ ก็มีโช้ค upside down มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ากระแสของรถสปอร์ตแบบนี้นะฮะมันอาจจะ drop ลงในช่วงนี้เนาะเพราะว่ามันมีรถ automatic เข้ามาแทนนะครับอย่างตัว พี ซี เอ็กซ์ นะฮะตัว พี ซี เอ็กซ์ ขายดีมากนะครับท่านผู้ชม แม้ราคาเขาจะ ค่อนข้างจะสูงอยู่นะแต่ก็ยังมียอดขายถล่มทลายนะครับ พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยเป็นอะไรที่วัยรุ่นนิยมกันมากนะฮะ เอ๊ตอนนี้ผมก็มาถึงอำเภอสว่างแดนดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยว ผมจะไปที่โชว์รูมนะครับนี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชานยนต์นะครับแต่ว่าเป็นชานยนต์หน้า โรงเรียนสว่างแดนดินนะครับ ชานยนต์ที่ผมจะไปเป็นชานยนต์ ซี บี บี นะครับเจ้าของคนเดียวกันนั่นแหละนะฮะแต่เขามีสองสาขาในอำเภอนี้นะฮะก็ผู้จัดการพี่นกคนสวยนะครับ ก็เป็นผู้จัดการที่น่ารักมากนะครับ โฆษณาให้เขาหน่อย <laughs> เพราะว่าเราเราไปทำคลิปบ่อยแล้วนะฮะจริงๆก็ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรหรอกนะครับแต่ว่าผมก็ได้ทำเนาะอ่าได้ดูรถรุ่นใหม่ๆได้ ใกล้ชิดกับรถรุ่นใหม่ๆได้ทดลองขี่เนาะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆมันก็ทำให้เราแบบ มันความชอบเนาะไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะเออเราชอบแต่ว่ากำลังทรัพย์เราอาจจะมีไม่เยอะเราคงไม่สามารถซื้อรถทุกคันที่เราต้องการได้นะเราทำได้ดีสุดก็คืออยู่ใกล้ๆมันนี่แหละนะฮะโดยการได้รีวิวได้รูปได้คำแหละ <laughs> นี่นะครับมาถึงแล้วนะฮะชานยนต์ ซี บี บี เนาะอยู่เยื้องกันกับธนาคารกรุงไทยนะครับอยู่ติดกันกับปั๊มคาวเทคนะครับนี่ตรงนี้แหละนะฮะ เดี๋ยวผมจะ รีวิวรถรุ่นไหนนะครับแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับก็ยังไงก็ฝากกด subscribe ด้วยละกันนะครับคลิปจะได้แจ้งเตือนเออกดกระดิ่งด้วยเนาะอ่าจะได้มีคลิปแจ้งเตือนทุกครั้งที่ ที่ผม อัปโหลดนะครับ โอเคในคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ